สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพทุกท่านครับพาพี่น้องที่เคารพเรามาชมพระในตำนาน หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์อีกสัก2องค์นะพี่น้องครับ2องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่หลังแบบแต่ความพิเศษพี่น้องครับความพิเศษก็คือว่า2องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่หลังแบบเหมือนกันแต่ความหนาไม่เหมือนกันนะพี่น้องครับ เราจะเห็นว่า2องค์นี้ องค์หนึ่งหนา1เซนติเมตรนี่ครับองค์นี้หนา1เซนติเมตร องค์นี้ก็หนาธรรมดาองค์นี้ถือว่าเป็นพิมพ์ที่สุดยอดพิเศษมาก เรียกว่าพิมพ์กักไม้ขีดพี่น้องครับเนื้อหาพิมพ์ทรงนั้นก็เป็น เนื้อผงคลุกรักที่สวยงามมาก นะครับหลังก็เป็นหลังแบบนะครับที่สวยงามนะครับงดงามมากๆเดี๋ยวจะพาพี่น้องดูเนื้อกันสององค์นี้ถือว่าเป็นพระที่สวยสดงดงามอย่างยิ่งนะพี่น้องที่รักครับ เห็นไหมครับ ทุกอย่างพุทธศิลป์นั้นสวยงาม เกินจะห้ามใจนะครับเรามาดูแต่ละองค์ว่าพุทธศิลป์นั้นพิมพ์ใหญ่หลังแบบนั้นสวยงามขนาดไหนพี่น้องครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ลักษณะของเนื้อหามวลสารนั้นสวยงามมากนี่คือองค์ที่หนา1เซนติเมตรนะพี่น้องครับ งดงามมากเป็นพิมพ์ เนื้อผงคุกรักนะครับองค์นี้เนื้อท่านจะออกเป็นโทนน้ำตาลแก่หรือว่าอมดำหน่อยหนึ่งเห็นไหมครับ เนื้อกะลาเนื้อผงคุกรักที่สวยงามมากๆนะครับ นี่ครับ มีติ่งนะครับเชื่อมลงมานี้ตรงนี้มีรอยบากนี่ครับ ความหนาพิเศษ1เซนติเมตรพี่น้องครับ งดงามมากเห็นไหมครับนี่ครับ ด้านหลังก็เป็นหลังแบบนะครับที่เป็นรอยอันเดียวกันกับพิมพ์ใหญ่หลังแบบทั่วๆไปเห็นไหมครับสวยงามมากๆเห็นไหมครับ นี่ครับงดงามมากนะครับเนื้อหามวลสารนั้นถือว่า มวลสารเยอะเป็นพิเศษเห็นไหมครับหนา1เซนติเมตรพี่น้องครับ เรามาดูองค์นี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นองค์ธรรมดานะครับ หนาแบบธรรมดาทั่วไปนี่ครับ เนื้อผงคลุกรักนะครับโทนน้ำตาลนะครับออกเป็นโทนน้ำตาล นี่ครับหรือว่าเนื้อกะลาออกเป็นโทนน้ำตาลเห็นไหมครับสวยงามมากเช่นเดียวกันเห็นไหมครับ งดงามมากไม่ว่าจะดูมุมไหนนะครับพี่น้องครับสวยงามจริงๆครับเห็นไหมครับ ท้องขา นะครับ ติ่งเชื่อมนี่ครับรอยบากเห็นไหมครับงดงามมากๆสวยงามทุกมิติมุมมองเลยครับนี่คือ พิมพ์ใหญ่หลังแบบเนื้อผงคลุกลักหรือเนื้อกะลาเห็นไหมครับสวยงามมาก ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะหลังเห็นไหมครับ หลังแบบ หลุม นะครับเดียวกับหลุมองค์ตะกี้เห็นไหมครับ หลุมศีรษะหลุมแขนหลุมขานะครับงดงามมากๆนะครับมีเศษรักปะปาย นี่คือที่สุดของพระ ปิดตาอันดับหนึ่งของประเทศไทยหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ พิมพ์ใหญ่หลังแบบเนื้อผงคุกลัก2องค์นี้ครับผม